ภาพเปลียนพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์นะครับแหมชื่นใจสุดยอดประสบการณ์สวัสดีครับพบกับผมรายการทั่วไทยไปกับพี่แอดครับเ่นเกยครับนำความเป็นสิมงคลมาสู่ทุกท่านนะครับภาพเปลียนที่ท่านเห็นนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่มงคลมากๆนะครับผมเล่าย้อนไปฟังสักนิดหนึ่งนะครับผมมาได้รับคําเชิญจากพี่ชาย ได้รับคําเชิญจากพี่ชายใจดีนะครับพี่อนนนะครับผู้จัดการคนดังนั่นเองนะครับบอกี่แก๊สมานั่งคุยกันหน่อยโอ้ยเข้ามานะครับในห้องนะครับของพี่อนนต้องบอกว่ามองไปโอ้โหพระทั้งนั้นเลยนะครับก็บรรากาศดีมากนะครับพี่อนนเก่งหลายอย่างจริงๆนะครับซุปเปอร์แมนจริงๆ นะครับทำได้ทุกอย่างเลยครับสารพัดช่างเลยนะครับก็พูดไปนะครับด้วยความประทับใจเพียรนนก็นําเหรียญนําพระนะครับมาให้ผมชมผมก็เลยคิดว่าขอญาตนะครับบางส่วนที่เพียรนนมอบให้บางส่วนที่ขอญาตมาเผยแพร่สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาบูชาหลวงปู่หลวงพอ่อครูบาาจารย์ นะครับบูชาวัดต่างๆที่นะครับเหรียญแห่งนี้ได้ปรากฏขึ้นนะครับเป็นประวัติขึ้นมาและเพี่อนอันนนอย่างล่าสุผมฟังว่าทุกเหรียญที่ผมสะสมเนี่ยมีประสบการณ์มานักต่อนักและผมสะสมมาเป็น10บสปีนะครับด้วยความศรัทธาด้วยความตั้งใจต้องมีประสบการณ์ครับต้องมีประสบการณ์ครับก็ผมจึง ได้ยินเิียนทน์พูดแบบนี้ผมก็มีความสุขว่าเหรนนี้มีประสบการณ์แค้้วาลาดปลอดภัยเหรินนี้ทุกสิษลูกหาได้ตั้งใจอธิษฐานและปฏิบัติตัวเป็นคนดีด้วยนะครับตั้งน้โมสามจบบูชาอาธิษฐานขอพรเรื่องงานก็สำเร็จนะครับเตืองโชคลาบบางทีขัดสนก็โชคดีสำเร็จนะครับ ที่เรื่องสุขภาพเพียนนท์ย้ําว่าเนี่ยท่านบอกว่ามีความศรัทธาจริงๆนะเชื่อมัน่นจริงๆนะครับเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับสุขภาพร่างกายนะครับอธิษฐานก็สําเร็จหายโรคหายภัยได้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับต้องย้ําหลายครั้งที่ผมบอกว่าถ้าคนมีประสบการณ์ก็เชื่อนะครับถ้าคนไม่มีประสบการณ์ก็อาจจะไม่เชื่อ เมื่อก่อนตอนผมเป็นเด็กๆนะย้อนนิดหนึ่งนะครับไล่ฝั่งนิดหนึ่งหลายสิ่งหลายอย่างผมก็ไม่เคยเชื่อนะครับเช่นพูดผีปีาศาจวิญญาณนี้ผมก็ไม่เคยเชื่อนะครับพอโตขึ้นมาประมาณสักสิบสี่สิบห้าเจอกับตัวเองวิ่งเหมือนกันครับเจอกับตัวเองก็อึ้งเหมือนกันครับโอ้โหมีจริงมีจริงนะครับอันนี้เจอกับตัวเองครับก็ไว้ว่างๆผม,มเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้นำภาพมาฝากทุกท่านนะครับพี่เขายังบอกว่าตั้งใจบูชาศรัทธานนโมสามจบอย่าลืมนะครับจะประสบความสำเร็จครับผมจึงนำมาฝากทุกท่านนะครับส่วนรายละเอียดของเหรียญชื่อหรือวัดต่างๆผมก็ได้เขียนไว้ให้แล้วนะครับท่านได้เห็นนะครับในเหรียญก็จะมีอ่า ชื่อติดไว้นะครับก็คงทราบนะครับคงทราบแล้วก็คงทอบใจถูกใจบ้างนะครับขอพระบารมีพุทธาบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีปกป้องคุ้มครองทุกท่านให้โชคดีนะครับฝากไว้กับความศักดิ์สิทธิ์เมตตาพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เหรียญที่คมชัดนะครับนำมาให้ทุกท่านได้ชมขอบคุณเพียนโนนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอ ถ้าท่านใดมีประสบการณ์นะครับก็สามารถเขียนมาได้อู้หไหนท่านเขียนมาเขียนมาบอกผมผมก็นํามาเล่าสู่กันฟังในรายการครับทําไปแบบมีความสุขมีรอยยิ้มเท่านั้นแหละครับเรื่องราวดีๆจึงนํามาฝากทุกท่านคิดว่าอาจมีประโยชน์บ้างไม่น่าก็น้อยนะครับได้ยินเสียงแบกเกวปับป๊บวุบปั๊บอะไรไปบ้างก็ไปว่ากันนะครับสนุกมีความสุขไป ด้วยกันนะครับวันนี้ผมก็นำสิ่งดีๆมาฝากทุกท่านหาทุกท่านถูกใจมีประโยชน์บ้างแั่นก็กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันก็จะได้มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังจะได้นำเหรียญมาให้ชมกันอีกครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ